สวัสดีค่ะพี่เอ็มค่ะ
สวัสดีค่ะน้องหมิวค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการ
ค่ะ สร้างฝันสร้างคิดภาษาน่ารู้ค่ะ
ภาษาน่ารู้นะคะไทยใหญ่และกะเหรี่ยงนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามาพบกันในตอน
คำศัพท์จากหนังสือโตอ่อนค่ะ
ค่ะหนังสือโตอ่อนนะคะหนังสือโตอ่อนก็คือหนังสือเล่มนี้นี่เองแน่ๆนะคะโตอ่อนโตอ่อนก็เป็นหนึ่งในสื่อสาระท้องถิ่นนะคะของศูนย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ ซี ที อุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหนังสือชุดนี้นะคะเราจะมีด้วยกันสามเล่มนะคะก็คือโตอ่อนสามฤดูในเมืองสามหมอกนะคะแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือ
เมืองในหุบเขาค่ะ
เมืองในหุบเขาอยากจะอ่านเล่มไหนนะคะติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์ศูนย์ ไอ ซี ที นะคะตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มค่ะหรือว่าติดต่อขอรับได้นะคะรวมถึงน้องๆคุณครูนะคะจากโรงเรียนต่างๆนะคะถ้ายังไงแล้วก็หลังไมค์มานะคะเดี๋ยวเราจัดส่งให้ค่ะเรามาดูคำศัพท์กันดีกว่าค่ะว่าในโตอ่อนนะคะโตอ่อนหรือว่าสัตว์ป่าในสัตว์ป่าหิมพานต์เนาะที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ตามความเชื่อของชาวไทยใหญ่เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นมายังไงแล้วมีคำศัพท์อะไรบ้างในหนังสือนี้นะคะคำแรกค่ะคือคำว่าเรียนรู้เรียนรู้นะคะภาษาไทยใหญ่ค่ะเฮียนฮู้เฮียนฮู้ค่ะ
เรียนรู้ค่ะ ค่ะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงค่ะ มาโลค่ะ มาโล
ค่ะคำที่สองค่ะยากลำบากค่ะยากลำบากนะคะภาษาไทยใหญ่ค่ะหยาบหยาบหรือว่าอาจจะใช้คำว่าหยาบหนะอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะตะวีตาตอตะวีตาตอค่ะ
ค่ะคำที่สามนะคะคือคำว่ากล้าหาญค่ะกล้าหาญภาษาไทยใหญ่ค่ะกาหาญกาหาญค่ะ
ค่ะ ภาษากะเหรี่ยงนะคะซาดูซาดูค่ะ
ค่ะคำถัดมานะคะคือคำว่าสำเร็จค่ะอ่าสำเร็จนะคะสำเร็จภาษาไทยใหญ่ค่ะเป้เป้นะคะซึ่งก็จะเป็นที่มาของสะพานซูตองเป้นั่นเองค่ะ
ค่ะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะวิลีวิลีค่ะ
อ๋อเหมือนวิริยะอุตสาหะเนาะค่ะ
<laughs>
คำถัดมาค่ะคือคำว่าสวยงามค่ะสวยงามภาษาไทยใหญ่ค่ะแคมป์แคมป์อาจจะมีคำว่าแคมจะแคมโทนอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อืม ค่ะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะเรเรค่ะ
ค่ะคำถัดมาค่ะคือคำว่าภูเขาแม่ฮ่องสอนเรานี้ได้ชื่อว่าแบบสุดยอดเรื่องภูเขาแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเดินทางมาที่นี่เราต้องผ่านทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้งเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเราเดินทางต่ออีกนะคะเป็นวงกลมเนาะเราจะใช้โค้งทั้งหมด
ใช่ค่ะ สี่พัน
สี่พันแปดสิบแปด โค้งซึ่งไม่ใช่โค้งธรรมดานะคะเป็นโค้งที่ขึ้นเนินขึ้นดอยลงภูเขานะคะยังไม่ต้องเผากระท่อมนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ภูเขาค่ะภาษาไทยใหญ่ค่ะหลอยหลอยค่ะ
ค่ะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะก็เจอค่ะก็เจอ
ค่ะคำถัดมาค่ะจากภูเขาก็เข้าเมืองนะคะเมืองภาษาไทยใหญ่นะคะเวงเวงค่ะ
ค่ะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะ เว เวค่ะ
ค่ะคำถัดมานะคะคือคำว่าตลาดค่ะตลาดภาษาไทยใหญ่ค่ะกาดกาดค่ะ
ค่ะ ภาษากะเหรี่ยงนะคะ กะค่ะ กะ
โอ้ใกล้เคียงกันเนาะ
ใช่ค่ะ
คำถัดมาค่ะคือคำว่าหมวกค่ะหมวกภาษาไทยใหญ่ค่ะกุบ กุ๊บค่ะ
ค่ะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะ คือเกลือคือเกลือหรือว่าบางที่ก็จะเรียกว่าคุพลอค่ะ
อ่า อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คำถัดมานะคะใส่หมวกแล้วก็ต้องกันแดดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กันแดดนะคะภาษาไทยใหญ่ค่ะกันแรดกันแรดค่ะ
ค่ะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะกาเบอร์ตาโกกาเบอร์ตาโกค่ะ
ค่ะแล้วก็คำถัดมาค่ะคือคำว่าเมี่ยงค่ะเมี่ยง
ค่ะ
ภาษาไทยใหญ่นะคะเนงเนงค่ะ
ค่ะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะนอเมอค่ะนอเมอ
ค่ะแล้วก็คำสุดท้ายค่ะคือคำว่าธนาคาธนาคาที่เอาไว้ทาหน้าเนาะแบบว่าให้สวยผ่องเป็นยองใยเหมือนเราสองคนนะคะธนาคาค่ะก็คือคำว่าสนาคาสนาคานะคะซึ่งถ้าไปเดินตลาดแล้วไปไปถามชาวบ้านหรือว่าแม่ค้าพ่อค้านะคะถามว่าธนาคารมีไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะพอพอเข้าใจนะแต่ท่านน้องๆนะคะหรือว่าผู้ปกครองหรือว่าทุกท่านเรียกว่าอันสนาคาอะไรเงี้ยเนาะก็จะเข้าใจกันเออเข้าใจง่ายกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ เข้าใจง่ายกว่าใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ ในส่วนของภาษากะเหรี่ยงคะเซนาคาเซนาคาค่ะ
ใกล้เคียงกันเนาะค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับสิบสองคำศัพท์เนาะเกี่ยวกับหนังสือที่ปรากฏอยู่ในหนังสือโตอ่อนนะคะสื่อสาระท้องถิ่นของแม่ฮ่องสอนนะคะก็สนใจก็ติดต่อขอรับได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะแล้วก็ทบทวนคำศัพท์นะคะเจอพี่เอ็มกับพี่หมิวที่ไหนนะคะพบกันแล้วก็ทักทายกันได้นะคะหรือจะมาเจอกันตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะที่
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ โตอ่อนค่ะ ใช่ค่ะ ไลค์กดแชร์ค่ะ ใช่
Facebook ค่ะ mhsICT Fanpage ค่ะและ YouTube ค่ะ
YouTube ค่ะ mhsICT ค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากนั้นเรายังมี TikTok นะคะแล้วก็มีทาง
ไอ จีค่ะใช่ค่ะ
ไอ จีนะคะ เอ็มเอช เอส ไอ ซี ที Knowledge Park นะคะแล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใน อี พี ต่อไปจะเป็นคำศัพท์ว่าอะไรนั้นแล้วพบกันค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ